นับสนุนโดยโ้องงานปรุงแต่งน้ำปลาเ็กป้าโตปลาเ็กดีปลาเ็กแซ่บปลาเ็กปรุงซุปแซ่บสะอาดถึกลักอนามัยกานวนวๆห้งงานกันตอตและรุงแตงน้ำมันเสือไฟหยอดเงิอ power อาจารย์ผู้ชวมตอนนี้เฮ่ากากำลังมุ่งหนะ้าไปที่ศูนย์การคา้าเล่าไอเทคฮากาจะไปเบิง่งบรรยากาศไปอัปเดตโครงการก่อสร้าง บิ๊กซีไปอัปเดตเกี่ยวกับการออกเยาวออกเคลื่อนช้อปปิ้งของพมเมประชาชนบนเมืองว่าจะเป็นทางภายในก็คือต่างประเทศที่ว่าได้ดำรงชีวิตอยู่ที่นครนววิญจันทร์โดยบรรยากาศแห่งไพยเงินเฟอ้อด้วยว่าเงินกี่ปอนคาแต่เฮาก็ไปเบิ่งว่าระชาชนยังคงออกใส่ใจออกช้อปปิ้งกันลายทียหน่อย ถือว่าก็เป็นการที่ออกยาออกเคลื่อนเพื่อเปิดผู้เปิดตาและกัเบิ้งสิ่งใหม่ๆสถานทีที่ทางเอนวินเองกำลังเดินทางไปตอนนี้ก็ถือว่าซิเอินได้บอกว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีการพัฒนากระ่าได้เพราะว่าเพราว่าจะเป็นทางห้างสปรสินค้าศูนย์การค้าแม้กระทั่งซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ที่ของตางประเทศที่ว่า สนใจกำลังมากกอสางเพื่อจะเปิดเป็นสถานที่ช้อปปิ้งแห่งใหม่กำลังดำเนินการอย่างขุดเคี้ยวเจ้าตอนนี้ก็เห็นไลยว่าอยู่แถวจุดเขียนนี้นี่เบงซสายมือรถทัพส้มกับเป็นอาเซียนมอลส่วนว่าเบืองความือนี่ก็เป็นศูนย์จำหน่ายรถไญ่เนอทัพส้ชม ส่วนอาเซียนมอเนี่ก็สร้างตั้งขึ้นมาหลายๆลายปีเลยอยู่ในอาเซียนมอเทก็มีลายอย่างต่กีบมีหาสระสินค้าแต่ก็บอกว่าเป็นยังหากระสินค้านั่นที่ว่านาจะบริบปิดเป็นหาสระสินค้าแล้วส่วนการเปิดเวลากยังเปิดจูคือเกาแต่อีกอย่างหนึ่งก็พื่นกระห้พื้นที่ในการให้เศร้าเพื่อเป็นหางร่านนี่ยังได้าลายยางอนการผสม เป็นใคเคยเข้าไปกับเจ้าหูแต่กับมีาอาหารยังครบสุดด้วยกับยังคงดำเนินการต่อเนื่อง,องจะมาฮอดเคนีที่ว่าเป็นเขตหนึ่งที่แอดมินคิดว่ามีการพัฒนาไปหลายซึ่งเบื้องครัวมือเราถ้าผสมเข้ากับจะเห็นเป็นตลาดลักซับลาวเป็นลักซับลาวนี่ยชุดเขียนนี้ถ้าผสมายบริษัทอะไรนี่เขามาเปิดตลาดลักซับ เขาถือหุ่นก็ไลยบริษัทส่วนว่าเบื้องสายมือเฮ้าแต่แน่นอนอ่ะจะเป็นโครงการก่อสร้า,างบิ๊กซีใหญ่เขาเห็นว่าตอนนี้เพื่อนกับในไซปายโฆษณาตั้งอยู่ที่ตอนหนาของบิ๊กซีเพียงจันเฮ้าถือว่าโอ้ควบคุมนานไปนไน้ไหวไรทานผู้สมนี่นะถือว่าการลุทขึ้นที่เอาจริงเอาจังแท่นี้แน่นอนนะการกร่อสร้างก็จ้ไหว เห็นบอกโอ้ดิเห็นบอกไก่สีแล้วแล้วเดี๋ยวนี้นะ,ะยังจงซองวางไว้นี่นนาจะเมนเพิ่นจะใส่เป็นแก้วเป็นกระจกอะตามที่แอดมินคิดไนดะ้เพื่อเป็นการโชว์ให้ผู้คนในียวเขาไปได้เห็นนะส่วนว่าอยแจฟ้าโดยเฉพาะแมนบอลซีขเขาเขาง่ายหันท์ผสมนาจะเป็นทางบอลป่ายโฆษณาใหญ่ของบิ๊กซีเดี๋ยวแอดมินคอยคีเขาไป ทางเบืองในทั้ทผู้สมมในเบิ่งบรรยากาศตัวนี้ก่อนจุดเขตนี้ก่อนในะกาซีเทิร์นกับขึ้นมาขึ้นในห้องกาิีไปเบิ่งขึ้นว่าอยู่บนตัวทางไอติมโมเดียวนี้กาเลมีการกใส่ว่างจุดสากรถไฟฟ้าเข้าไปอัปเดตเบื้องน้กันเห็นว่าตอนนี้ห้องก็เห็นว่า,อ,นนวา,วาอยู่จุดเบื้องหลังนี่ก็ มีแผนใหญ่ๆนี่ก็น่าจะเป็นทางการอ่าเป็นป้ายโฆษณาแต่าระสุ่มเดี๋ยวเข้าไปกับพาเห็นได้เล็กน้อยส่วนอยู่เบื้องนี้ก็เป็นการตกแต่งสีสันที่มีเอกลักษณ์เนี่ยกับมีหูพญานาคโวยรวมเลยกับหูพญานาคนี่ก็อ่าถือว่าเป็นการเสื้อถือของแต่ละคนนฮะนี่เห็นบอกแต่าระสุ่มเขาสังเกตเห็นได้คักๆเลยว่าการขวารของเขาเนี่ยส่วนใหญ่มันมีบอลจอดรถเห็นทางขึ้นเนี่บอก ทางขื้นดีหลายเพราะว่าแน่นอนแหะสถานที่ไอติกนี่มันกว้างใหญ่ไรแต่ว่ามีการก่อสร้างกันต่อเนืองแน่นอนพื้นที่ใส่ซอยมันกสิโดยเฉพาะบนจอดรถนากสิลดลงแต่ว่าเพื่อนในออกแบบมาให้มีการให้มีความสามารรเอารถเข้าไปจอดในหันไหนก็นถือว่าเป็นจุดดีให้กับทางบิ๊กซีเองอตอนนี้เทากับเขามาทางบนจอดรถสั่นเทิงคลองทางไอติกหมอ้อ สำหรับสถานที่จอดรถจุดนี้รถเทปโส้มมีทั้งคัตชีวาแล้วกับทั้งมดแมนสามสันเนีย่ยยูรุมลุงไปหันเขาเห็นว่าคือมีสันเตดินก็ยังมีสันเตดินอีกเลยแสดงว่ายูรุมเขาไอติกมอนี่มีสองสันบอลจอดรถดสามกับขืนมาถึงบอลทีเข้าเห็นอยู่ตอนนี้แป๊บหนึ่งแอดมินสอกบอลจอดรถแป๊บหนึ่งเลยกลสีไปเบิงสถา,านีเจา้าเทปโป้โซมเห็นตัวนี้น,นี้นะอันนี้ถือว่าเป็นการ่อรสร้างกาแฟดังก็คือ,คอ ของวา Starbucks ครับกาแฟน้ะงถือผสมเป็นกาแฟที่มีความนิยมทั่วโลกมีรถก๊อกขึ้นมาเทิงในพีเอเด้เป็นรถไฟฟ้าของบริษัทจากเกาหลีใต้เขามาลงทุนเห็นบอกนี่นหลายเกาหลีใต้นี่ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งเรื่องที่ให้ความสสาคัญมาลงทุนอยู่ที่ประเทศเราโดยเฉพาะแมนมาลงทุนทางด้านธนาคารแลบิตหน่วยยานพาณิชย์นี่พวาจะเป็นทั้งโค้กเหล้าคันดาหุ้นได้นาะงถือผสมหุ้นได้ ฮอนดาของญี่ปุ่นเนาะบุนได้เนอะได้กับประเทศพวกเกียร์ยัยงต่างๆหลายสนันเขากลับมาลงทุนอยู่แลาวนี่หลายปีแล้วได้มีแต่ว่าลงทุนต่อเนื่องบิยุทธเดยอนเนี่ยกับมา้ความว่าประเทศเรากันยังมีพงยังมีดีสําหรับนักลงทุนจากต่างประเทศโดยเฉพาะเมนเกาดีไต่นี่ที่เขาได้เห็นถึงว่าการขยายตัวอ,อาจจะบริเวณทางด้าน เกี่ยวกับไพ่เงินเฟอ้ออย่างต่างๆแล้วเนะาะทานผระสมแต่ว่ามัน,นมีชุดดีมีทายแห้งอะไรต่อไปมันก็นกนต,ต้องดำเนิน,นต,ต่อไปมันจะบูยุทหนิงอยางริ็กขาดอกสำหรับการสางสาพ,พัฒนาต่างๆจากทายพระสมตอนนี้เฮากลับมาเห็นสถานีสากรถไฟฟ้าเพราะว่าตอนนี้นี่รถไฟฟ้านี่มาหลายทายผระสมรถไฟฟ้า กำลังขายอยู่ที่ประเทศลา่าเดี๋ยวนี้รถน้ํามันนี่ก็คายออกมือซองกับหลายเออเขาหันมาใส่รถเฟฟ,ฟ้าหลายขึ้นืนเนื่องจากว่าน้ํามันนี่ก็มีท่าที่แบบ,บปกติเนาทะทผู้สมมีขึ้นๆโล่งๆโลงๆคืนๆยู่เพราะมันนั้นประมาณน,นั่นแหละและ้บบวกับวกกับทั้งสถานการณ์ที่มันยังวุ่นวายกันอยู่ในหลวงเฮาค้อมือนี่คือทผู้สมหูน้ำกันแสดงว่็มันเป็นตัวแปรเฮ็ดให้หลายคนนี่ตัดสินใจ ันมาสวมใส่สถานีเอ่อมาสวมใส่รถไฟฟ้าฟาายฝาไล่ขืนแต่ก็น่ารอนออกเรื่องน้ำมันนี่ก็ได้กิดตองได้ได้มีตลอดไปโมมีบ่ได้เพอมาเนี้ยสำหรับรถไฟฟ้าแท้เทาก็ได้น้อยเดียวนนนนนห,ออนหนึ่งจะจับเปอร์เซ็นต์บ้าแหละโมหอดซูนจุดซูนหาเปอร์เซ็นต์สักที่บอกของของอันนั้นตาที่ว่าแผนที่เป็นตังกำนดไว้นะท่านผู้ชมเห็นบ่แล้วกาบีนี่บิ๊กแล่ากับบิ๊กซีใหญ่กับไก่สีแหลวแล้วการก่อสร้างกับที่ว่าไว้เข้ามาแถวนี้กับเออเห็นไหนวะ พิ่นไหวยอีกทีเลยทุกอย่างว่ายสัดเจนครับผู้ชมนี่บานเฮากะบคือว่าซีซันนี่โบธรรมดาแล้วคูม่มือนี่นครวิงจันทร์ได้บอทเซฟอร์นครวิงจันทร์แน่นอนแต่เน,นาะนครหลวงกัต้องได้พิเศษแน่กูมูแน่เนีเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเปียกน่อยนึงแต่กับทีพยายามอัปเดตให้เบิ่งบนไอทีมันสำคัญสำคัญต่างๆ ขี่เนี่ยหลนดออกมาเลยนทางนี้นี่คนไลยเลยเนาะ่ากู้ชมมีสีสันขึงไลยลูค่ะมีทางเหลือกหลายผ่านกระเลมมาเปิดไม่เล่าเขาขะไล่านกู้ชมยูรวมนี่ก็มีซุป,ปเปอร์มาร์เก็ตเนาะ tôi mới kết nhầy เมื่อมาเบิ่งคนมาเบิ่งนางนี่แปลว่าโมขาลยนี่คนร้ายเสอยทุกมือ ท่านผู้ชมุเมนมินจะมาอาปัปเดตีตัวสันสูงให้ทา่านผู้ชมได้เบิ่งตื่นได้นี่แน่จ่ะสำหรับการวอร์สานของทางบิ๊กซีอู้้ถือว่าใหญ่ทา่านผู้ชมเออยยิงไก่จะสางสร็จกัครับหู้ว,าวา่าฝันขังไงน้าจะเปิดในเปิดจะไปทำก,การในปีสองพันสีแน่นอนอันนี้น้าจะเป็นต้นปีสองพันสีไรตัวแน่นอน่ะตาบุษโทสุเมมีทั้งบอลจอดรถพร้อมเนาะ เบื้องการออกแบบองเข้าเจอาคือว่าชัดเจนว่าหันเห็นใดถึงความสนใจละการความจําเป็นของบอลจอดหวนวหน้าพานามันจําเป็นไหมบอลหดคือกันขายเหตุไม่คู้มือนี้เพราะมีบอลจอดรถนี่อยากเสียโอกาสไปรถหย่อนยังย่อนว่าถนนคนครวิงจันทร์มันขยายบอลใดแล้วบางบอลไหแล้วก็พัดจอดวถตามถนนทางเข้มถอดเข้มทางไปมันก็นยเวาเหยียดเป็นบอลผสมสนัลูกคาก็ะ บ่กคอยแฮปปีป้ปานใดถ้าฮะมีบ่ดจอดนี่ลูกค้ากัจะมีทางเลือกหลายเช่นว่าจอดรถน่ยแน่นอนต้องใช้เวลาดนในการในการที่อ่าช้อปปิ้งใช้เวลาดนซำใดแน่นอนก็นต้องมีการจ่ายเงินหลายตัวน,นั้นถ้าผู้ชมลองอ่าถ้าผู้ชมพูดดีเนาะถ้าผู้ชมอย่างนี้ถ้าพูดสมมพูดว่าเอาเป็นนางเข้าไปเที่ยวใช้เกียร์ยาถ้าหากว่ามันแบบว่ามันเหมาะสมมันมีบอลดินไล่เข้าในนางบโนดนนะ เขาก็ต้องจะกินนั่นจะกินนี่จะกินนั่นแม่นบ่เลยสุดท้ายกไดเซื้เอเงินก็อยุ่ไสซเงินมันกหมุนเวียนอยู่ในหางแห่งนั้นกับประสุพิธี เป็นทีแน่นอนเนาะว่า,าโครงการกร้างของบิ๊กซีนี่ใค่จะสําเร็จแล้วที่เขาเห็นเป็นบอลใหญ่ๆอย่างสี่มาจ,จึงสีนน่น็อตเสมอจะต่องแมนเป็นบอลป่ายโฆษณาใหญ่ของ่นแน่นอนแหละนี่แมนเป็นป่ายโฆษณาใหญ่สนันกัจะงามร้ายน้นอกจากงามเลยก็ยังเป็นแบบว่าให้ลูกค้าเห็นชัดเจนตอนนี้ตาบึงเขา,าบึงนี่ าการปูคอนกรีตบนทางยางเห็นป่อ่ามีหละคือจุดดีเป็นปูคอนกรีตอ่อนตัวาคาดอ่อนตัวาคาดเป็นปูอ่อนเบิดเลยอ,อู้ตตอไปอยู่ทีเขียไอ้เต็กหรือแห้งจ๊ะเฮ้ยท่นคำผสมพ่ไนไปอ่าขา รวมโตดัตช์เซวงพลาซ่ากัเริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้วนะตอนกลางคืนก็เปิดไฟบางบอนในการก่อสร้างนะเปิดไฟเริ่มมีสีสันเองโอ้หัวขนาดเราทำประตูหัวปวดหัวปวดแทบนือบอกตก่ันที่วแนวะไร ขอบใจที่ทางเขามาฮับส้มอย่าลืมเป็นกำลังใจให้อดมินด้วยการกด s u b s c r i b e